สวัสดีค่ะจ๋าค่ะ
อิงค่ะ
ใช่ วันนี้พบกับเราสองคนนะคะในช่อง EJ ค่ะ เราก็ปักหลักอยู่ที่อีซูซุเมโทรสาขางามวงวานนะคะ วันนี้อิงก็มีอีกหนึ่งรุ่นแต่งเรียบๆใช่ไหม
ใช่ คันนี้แต่งเรียบๆไม่เยอะแต่ดูดีนะคะสำหรับ
ใช่ ก็หล่อได้อ่ะ
สำหรับ Mu Active ของเราเนาะสำกล่าวว่าเป็นที่นิยมไหม
ขายดีเนาะ ใช่เป็น
นิยมเนาะ
เป็นที่นิยมตามตอนช่วงนี้เนาะกระแสส่วน่มากคนก็จะชอบนำเอา
ใช
mu-x mu-x มิวเริ่มต้นมาแต่ง
<laughs> ใจเย็น
แดก มิวเริ่มต้นนะคะ มาแต่งใช่ไหมเราก็ตามใจลูกค้าอยู่แล้วว่าจะแต่งมากแต่งน้อย
ใช่
แล้วแต่ความต้องการของลูกค้า
ตอบโจทย์เพราะว่าราคาของเราไม่ได้แรงเนาะแล้วเป็นรถที่แบบว่าได้รับความนิยมจริงๆ
อืม
แต่งมาแล้วสวยเวอร์ เดี๋ยวคันนี้ก็จะพาไปดูนะคะว่าแต่งอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้อิงขออนุญาตแนะนำรถนะคะ
เดี๋ยวพาไปชมค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน
ว่าแต่งอะไรบ้างคนเดียวนะ ให้จ๋าเป็นตากล้องนะคะ
อ่า
คันนี้ก็จะเป็น Mu Active สีขาวมุกเนาะ
ข้างหน้ามีเปลี่ยนไหมคะอิง
ด้านหน้าไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะคะ เดิมๆ แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือจะมีไฟตัดหมอกให้ลูกค้านะคะคันนี้ ถัดมานะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนแม็กนะคะ เป็น Te สีดำเงานะคะ หยอดแดง แล้วก็ใส่ข้อเบรกสีดำเหมือนกันนะคะ
ดูเท่ไปเลยเนาะ
ใช่
อ๋อข้างใน
ใส่ยางซูแม็กนะคะ ขนาด สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด เหมือนเดิม ซึ่งมันเป็นทรงที่ได้รับความนิยมมากนะสำหรับ Mu Active เนาะก็คือขอบ สิบแปด อยู่แล้วนะคะ คันนี้ไม่ได้โหลดอะไรเลย
อืม ไม่ได้โหลดใช่ไหมคะ
ถัดมาก็คือเปลี่ยนกระจกพับไฟฟ้านะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะเหมือนเดิม อืมส่วนด้านบนนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นให้แรปหลังคาดำให้นะคะ ขาวตัดดำ
เขาตัดดำสวยเลยแล้วก็
ใช่ เพิ่มเติมเบ้ามือจับสีดำเข้ามา
เพิ่มเติม
อ่ะ เรียบๆแต่ดูดี
บอกเลยว่าแค่นี้ก็หล่อแล้วเนาะ
เดี๋ยวให้ดูสีเบาะนิดนึงคันนี้ สีเบาะสี
ว้าว
สีเบาะสีเบนซ์คันนี้พูดถึงนะอ่าลูกค้าก็เปลี่ยนเยอะนะสีเบนซ์ช่วงหลังๆมานะคะ ไม่ได้ว่าแบบว่าเฮ้ยเปลี่ยนมาแล้วจะไม่สวยอะไรเงี้ยแต่อิงว่ามันก็สวยนะสำหรับคนที่ชอบเออ
สวยนะในในภาพรวมอ่ะมันสวยมากเลย
ใช่ เดินได้สีขาวรวมถึงแผงประตูด้วยนะคะ
อ่า เปลี่ยนหมดเลยทั้งคันนะคะ
อ่ะ ส่วนด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวคันนี้เราจะพาให้ดูแบบแนวทางการแต่งแบบเร็วๆนิดนึง เพราะว่าคันนี้ไม่ได้ detail อะไรเยอะมากแต่ดูดี ส่วนด้านท้ายก็จะเป็นแบบเรียบๆนะ ไม่ได้มีคาดเอวมาให้นะคะ คันนี้ลูกค้าไม่ได้ติด อ่ะ
โอเค
ก็ สำหรับใครนะคะที่ชอบ เอ้ยสำหรับใครนะคะที่ดูช่องเราเนาะแล้วก็อาจจะชอบแนวทางการแต่งแบบไหนนะคะ สามารถทักมาสอบถามพวกเราได้หรือว่าอยากให้เราพัฒนาการรีวิวการพาดูรถอ่า
ทักมาคุยกันได้เลย
ใช่สามารถทักมาคุยกันได้ ไม่ซื้อไม่ว่าแต่ว่าอยากสอบถามอะไร พวกเรายินดีให้คำปรึกษาแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ